จากอะไรอะคะ
จุดเริ่มต้นจริงๆครับพี่ผมอะอยากเป็นนักแสดงมากครับพี่แล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บอะครับผมก็คิดว่าผมอะอยากทำความฝันของตัวเองให้เป็นความจริงครับพี่หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บผมก็ทำงานหาเงินครับพี่จนเก็บเงินได้แล้วหลังจากนั้นน่ะผมก็เผอิญว่าผมอยู่กับเพื่อนๆบางคนตกรอบบางคนไม่ได้บางคนไม่ได้ที่เป็นที่พูดถึงอะไรเงี้ยครับผมก็รวบรวมเลยว่าสักวันหนึ่งอะผมไม่รู้ว่าพี่ๆแต่ละคนน่ะให้ราคาความฝันของตัวเองอะไว้ที่เท่าไหร่แต่สำหรับผมนะครับที่ผมเติบโตมาผมเห็นโควิดครับพี่ผมเห็นทุกอย่างแล้วผมรู้สึกว่าถ้าผมไม่ทำตามความฝันของผมวันนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะมีโอกาสได้ทำตอนไหนผมก็เลยคิดว่างั้นเราลองสักตั้งหนึ่งแต่โชคดีมากครับผมได้พี่ๆที่น่ารักคอย support ผมได้พี่กายนักเขียนมาช่วยเขียนนิยายให้ผมได้จังหวัดครับมาช่วย support ในสิ่งที่ผมทำบอกเฮ้ยไหนๆจะทำก็ support จังหวัดไปพร้อมๆกันเลยแล้วก็มีพวกเพื่อนๆน้องๆนะครับผมก็มาร่วมกันจนกลายเป็นโปรเจกต์นี้ครับผม
อืมอย่างพล็อตอันนี้คือเราก็พล็อตขึ้นมาเองด้วยตัวเองหมดเลย
พล็อตขึ้นมาเองเลยครับพี่ผมได้แรงบันดาลใจมาอย่างที่เล่าให้พี่ๆฟังอะครับถ้ำผานางคอยครับพี่แต่เส้นเรื่องของผมไม่ได้แตะประวัติศาสตร์ของเขานะครับกลัวว่ามันจะ
อ่าฮะ
sensitive เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาเส้นเรื่องของการรอคอยคนนี้รอคนนี้คนนี้รอคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ผมอะมีโอกาสได้เข้าไปในถ้ำแล้วผมก็พูดขึ้นมาว่าอยากรู้จังเลยนะว่าการรอคอยอะมันจะเจ็บปวดทรมานขนาดไหนขนาดเราอะครับรอคอยแป๊บเดียวเรายังรู้สึกทรมานแต่เนี่ยต้องรอคอยจนแข็งตายกลายเป็นหินอยากรู้เหมือนกันครับว่าการรอคอยขนาดนั้นนะมันจะเจ็บปวดยังไงบ้างเหมือนคำอธิษฐานของตัวละครเนี่ยครับเป็นจริงขึ้นมาได้ถ้าเธออยากรู้ว่าการรอคอยมันเจ็บปวดขนาดไหนฉันจะให้เธอได้เรียนรู้นี่จึงเป็นเส้นเรื่องสำคัญหลักของฉันคอยเธอครับผม
อ่า อ่า
พล็อตนี้คือเราเขียนเองด้วยไหม
ใช่ครับพี่ผมได้แรงบันดาลใจพอผมเขียนผมได้มาระดับหนึ่งครับผมก็เลยคิดว่าถ้ามันเป็นแค่ซีรีส์อะครับผมมันก็คงจะ
อืม
Impact ได้ส่วนหนึ่งผมก็เลยเอาพล็อตเรื่องทั้งก้อนของผมอะครับไปให้พี่กายพี่กายกับพี่นัทก็เอาไปแต่งให้กลายเป็นนิยายครับผมเพิ่มเติมขึ้นมาครับ
ตอนนั้นจุดตั้งต้นเราก็เลยคิดเลยว่าต้องเป็นซีรีส์วายด้วยใช่ไหมคะตั้งต้นเราเป็นสารตั้งต้นแบบนั้นเลย
สารตั้งต้นของผมผมบอกพี่ๆแบบนี้ครับวันที่ผมไปคุยกับจังหวัดผมบอกว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราอยากจะแตะกระแสครับเราก็ควรจะต้องอยู่ในกระแสถ้าตอนนี้กระแสยูริมาแรงอาจจะเป็นฉันคอยเธอในเวอร์ชันยูริก็ได้แต่อย่างหนึ่งที่ผมต้องทำคือผมต้อง
อ่า
save งบประมาณ
อืม
ถ้าเกิดผมทำแล้วผมเล่นผมก็จะได้ save ตรงส่วนนี้ไปผมก็พาเพื่อนๆมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่การที่เอาขอโทษ
ได้ครับพี่
ที่ฟิวบอกต่างจังหวัดกับแตะเรื่องเพศที่สองที่สามอะไรแบบเนี้ยมันค่อนข้างยากการไปนำเสนอกับผู้ใหญ่แบบ
ครับผม
ผ่านใช้เวลานาน
วันที่ผมไปอะครับจังหวัดอะเรียกทุกองค์กรเรียกทุกสภามานั่งเหมือนที่พี่นั่งล้อมผมอะครับประมาณ 20-30 คนครับแล้วเขาก็ถามว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมทำอะไรผมก็บอกไปบอกว่าสิ่งที่ผมทำอะผมอยากจะสร้างการรับรู้ผมอยากรู้ว่าไอ้ที่เขาเรียกกันว่าซอฟต์พาวเวอร์มันทรงอานุภาพได้ขนาดไหนถ้ามันใช่จังหวัดลองมาพร้อมๆกับผมไหมถ้ายังคงทำเหมือนเดิมก็คงจะเป็นรูปแบบเดิมผมก็เลยบอกว่างั้นกระแสซีรีส์วายมาเรามาลองกันไหมนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทางช่องแล้วก็ผู้ใหญ่ยกมือให้ผมบอกว่าเรา say yes กับไอเดียของคุณนะเรามาลองกันสักตั้งดูซิว่าจังหวัดที่เกือบจะถูกลืมไปเนี่ยจะกลายเป็นที่พูดถึงกับความสวยงามที่เกิดขึ้นในซีรีส์เรื่องนี้ไหมครับ
สิ่งที่เราตั้งใจให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เลย Main ของเรื่องนี้คืออะไรคะ
เสื้อผ้าทั้งหมดครับพี่ๆครับที่พี่เห็นผมให้ดีไซเนอร์ชาวแพร่เป็นคนออกแบบทั้งหมด แล้วหลังจากนั้นครับถ้ามันเกิดมีชื่อเสียงขึ้นมา ผมเอาพวกนี้ครับผมส่งคืนให้กับวิสาหกิจชุมชนเอาไปขาย โดยที่เราไม่ได้อะไรหมายถึงว่า support ให้ ผมเอารายได้จากการเขียนนิยาย 50% ส่งให้กับพัฒนาจังหวัดในการพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยว ผมเอาน้ำพริกน้ำย้อยครับผมไปฟิวชั่นกับพิซซ่าเพื่อที่จะให้ยกระดับ แล้วให้มันเป็นอาหารที่มากขึ้นกว่าเดิม เพราะถ้าเป็นน้ำพริกน้ำย้อยพี่อาจจะ say no แต่ถ้ามันเกิดชาวต่างชาติมา เขาก็เลยอยากจะลอง อันนี้คือสิ่งที่ผมจะทำเสื้อผ้าพวกนี้ผมไปร้าน souvenir แล้วถามว่าคอลเลกชันไหนที่ตกรุ่นคอลเลกชันไหนที่ไม่มีคนซื้อ ผมจะซื้อแล้วผมจะให้มาให้ใส่ เพราะนั่นหมายความว่าถ้าซีรีส์เรื่องนี้มันมีเอฟเฟกต์หรือมันมีกระแสเสื้อผ้าที่เขาไม่ได้ขายครับเขาอาจจะกลับมาได้ขายอีกรอบหนึ่งนี่คือสิ่งที่พวกเราทำครับผม
อย่างในส่วนของแสดงนี่คือเป็นหน้าใหม่ทั้งหมดเลยไหมคะ
มีบางส่วนอย่าง JNJD เขามีผลงานที่ไทเปที่ไต้หวันอยู่แล้ว ส่วนผมก็มีผลงานแต่ว่า part หลักๆผมก็จะเป็นพวกนักข่าวพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ แต่ผมก็มีฝันอยากจะเป็นนักแสดงเบสเองก็เป็นนายแบบณดลเองทุกๆคนเองก็คือมีผลงานอยู่แล้ว แต่ส่วน support อื่นๆที่เป็นไฮไลท์หลักสำคัญ ผมเอามาจากจังหวัดแพร่ทั้งหมดครับผม
ถามหน่อยทำไมถึงต้องเลือกนักแสดงร่วมคู่อะไรคนหนึ่งต้องเป็นต่างชาติมันยังไงคะ
ผมแค่รู้สึกว่าผมอยากจะให้ตัวแทนสักตัวแทนหนึ่งเป็นความศิวิไลซ์ที่เข้ามาเพราะจังหวัดผมมาถ้าพูดกันง่ายๆคือก็ยังเป็นจังหวัดเล็กๆ แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เขาเป็นต่างชาติเข้ามาครับพี่ต่างชาติที่เขามีความศิวิไลซ์ในเรื่องของเพศ และไทเปไต้หวันเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญของเรื่อง LGBTQ+ ผมก็เลยอยากจะใส่กิมมิคนี้เข้ามาข้างในครับ
แล้วเราไปค้นหา
ไปชวนเขามาได้ยังไงว่าต้องเป็นคนนี้
ผมใช้คำว่า miracle ครับพี่
เออ
ตอนแรกอ่ะก็จะมีพวกเพื่อนๆที่มาเจอกัน แต่วันที่ผมไปเจอ แล้วเขาอ่ะรักประเทศไทยมากครับพี่ ผมรู้สึกว่าถ้าคนที่มี mindset แบบนี้น่าจะเป็น partner ที่ดีมากๆครับ
แล้วเขารู้สึก
ถามเขา
How do you feel to join this project?
I'm so happy to join this big family, and especially shout out to TK. He always protect me, take care of me.
ครับผม
'Cause พูดไทยนิดหน่อย so I have so many things he have to take care of me. So
The first
I'm so touched.
first day
非常非常开心，也很谢谢能够遇到，
This okay, yes, okay.
也很谢谢能够遇到 TK。那加入这次的这个企划呢，非常非常期待，希望能够带来更多的作品给大家。谢谢。
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เขาเล่นอะไรเกี่ยวกับในเมือง
ครับ
การนี้
ไทยใช่ไหมคะเป็นครั้งแรกเป็น
ในเมืองไทย This is the first time in Thailand.
การแสดงครั้งแรกในเมือง ไทยเลย
Yeah, first time.
First time.
เขาฝึกภาษาไทยจากไหนภาษาไทยมาจากไหนยังไง
You just practice ภาษาไทยไหม practice ภาษาอังกฤษ
ใช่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 
ครับผม
เขาฝึกมายังไงฝึกมาจากไหน
นี่แหละครับพี่
อ๋อเหรอ
งูงูปลาปลา
อ๋อแล้วได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับผม พวกผมอะเรียนรู้กันในกองครับพี่
เออ
แล้วตอนนี้เข้าใจประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
คุณเข้าใจเยอะไหมเข้าใจมากไหม
เข้าใจนิดหน่อยครับ
เข้าใจนิดหน่อยนี่ถือว่าเข้าใจมากครับ
แล้วในเรื่องเขาต้องพูดภาษาไทยด้วยไหมคะ
ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยครับพี่มันเหมือนกับไกด์สองคนนะครับผมก็พยายามจะ
อ๋อ
practice ภาษาอังกฤษในขณะที่เขาเองก็พยายามที่จะ practice Thai language มันก็เกิดการแลกเปลี่ยนกันมันคงไม่ใช่ tense หรือว่า accent ที่มันเป๊ะๆเหมือนผมอยากรู้ว่า you คาฮูอะไรประมาณเนี้ยก็เหมือนว่า you เข้าใจไหม you thinking you อะไรประมาณเนี้ยครับพี่ feel มันก็จะเป็นประมาณนั้น
อ่ะแล้วฝั่ง
ฝั่งนี้ครับผม
เบส
ครับผมเบนครับ
เป็นยังไงบ้างกับ character ของเราการได้มาร่วมในโปรเจกต์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยต้องบอกเลยว่าขอบคุณพี่โตนมากๆเลยครับที่
ครับผม
พาผมเข้าไปร่วมโปรเจกต์นี้นะครับฉันคอยเธอนะครับ ทำงานกับพี่โตนนี่คือต้องบอกว่าดีใจแล้วเป็นอะไรที่แบบ รู้สึกดีอ่ะทำงานกับพี่โตนน่ะใช่
ครับ
เหมือนมันลื่นไหลมันแบบว่าอะไรกันง่ายๆคลิกกันง่ายอะไรอย่างเงี้ยคะ
ครับ
อืม ใช่ครับจริงๆอ่ะพี่โตเป็นคนน่ารักอยู่แล้วนะใช่แล้วพอได้มาร่วมงานอะก็เพิ่งรู้ว่าการทำงานของเขาเนี่ยแบบเขาเป็นคนที่ใส่ใจ รายละเอียดเราไม่เคยเขาจะพูดเสมอว่าอย่าไปทิ้งคนข้างหลังนะอันนี้ผมรู้สึกว่าผมทัดคำพูดนี้มากเลยครับแบบผมรู้ภูมิใจแล้วก็ยินดีมากๆที่ได้ร่วมกับพี่โตนกับโปรเจกต์นี้นะครับ
ครับ
นอกจาก culture ต่างๆวิวต่างๆ แล้วในพอเป็นซีรีส์วายเนาะเรื่องของความฟินความจิ้นมันต้องมี ตอนนี้เราเสิร์ฟคนดู
เสิร์ฟยังไง
เสิร์ฟสาววายขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เสิร์ฟเสิร์ฟยังไงดีเสิร์ฟ
ผมบอกอย่างนี้แล้วกันครับพี่ๆครับว่าของผมอะมีความเป็นวัฒนธรรมมีความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็จริงแต่ผมก็ไม่ลืมในสิ่งที่ทุกคนต้องการถ้าจะต้องเสิร์ฟก็มีเป็นซีนเป็นฉากผมอยากให้พี่ไปดูในซีรีส์ผมอาจจะไม่ได้ขายความเป็นแบบโชว์ชาโชบชาปรบมือเข้าจังหวะแต่ผมมีเพื่อนที่เขาทำเกี่ยวกับฉาก
อ่า
erotic ผมแค่อยากจะขายความเป็นแบบส่วนโค้งส่วนเว้าความสวยงามของฉากของซีนเพราะฉะนั้นยังไงอยากจะให้ดู
อ่า
NC ของพวกเราแล้วกันนะครับครับผม
แสดงว่ามี
มีครับผม
อ่า
EP แรกผมมีเลยครับ
เทียบระดับเม็ดพริกมันยังไง
ออฟ
เม็ดพริกผมคิดว่าอาจจะไม่ได้หนักหน่วงแต่ว่าก็แซบอยู่ครับพี่
อ่า
เพราะว่ามันก็มีแบบอยากให้พี่ไปดูครับผม
อ่า
คิดว่ามันก็ไม่แปลกที่ถ้าคนสองคนอยู่ด้วยกันแล้วจะมีอารมณ์และความรู้สึกเพราะว่าสิ่งที่ผมทำคือเรื่องราวของมนุษย์ครับพี่เรื่องราวของคนสองคนที่เขารักกันผมแค่ถ่ายทอดในมุมนั้นไม่ได้ถ่ายทอดเชิญชวนให้ทุกคนต้องมีอะไรหรือว่ามีเพศหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยอยากจะฝาก NC ของพวกเราค่อยดูความสวยงามของแสงของเงาต่างๆที่เราได้ทำกันไปครับ
ที่เราลงทุนลงแรงเองทั้งหมดนี้
ครับผม
ตัวเลขมวลมวลมันเท่าไหร่
ผมอะพูดเลยครับพี่ตลอดระยะเวลา 20 ปีของผมอะผมเก็บเงินได้3ล้านครับพี่3ล้านเนี่ยเป็นเงินของผมแต่ผมคิดว่าทำซีรีส์เรื่องนึงอะมันไม่พอผมก็เลยไปหาแต่โชคดีผมมีเพื่อนที่คอย support อลิเซ่ไทยแลนด์ครับผม PK Organize แล้วก็ MAI Organize เป็นพี่ๆที่เราเคยเจอกันแล้วเขาก็บอกว่าผมก็ไปเล่าแบบนี้เขาบอกโอ๊ยต้นเอาเงินไปทำเขาก็ช่วยมาส่วนหนึ่งที่เหลือบางส่วนที่แพร่ผมก็ไปขอความอนุเคราะห์จากพี่ๆเพื่อนๆมีโรงแรมใช่ไหมช่วยผมหน่อยมีรถใช่ไหมช่วยผมหน่อยแบบนี้ครับพี่ครับแต่รวมๆแล้วก็ผมคิดว่าเราใช้ในระดับหนึ่งพอสมควรเลยทีเดียวครับพี่ ครับมีถ้าจบเป็นเน็ตก็ประมาณแบบ 4-5 ล้านอย่างนี้เลยครับผม
อืม
ครับ
เราคาดหวังแค่ไหนที่บอกว่ามันก็ลงทางจอช่อง7ซึ่งมันก็เป็นช่องที่
ครับ
mass ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกๆของทางช่องด้วยกดดันไหม
ครับ ผมอยากจะบอกว่าผมคุยกับเพื่อนทุกๆคนเลยครับว่าพวกเราไม่มีคู่แข่งเลยครับพี่ไม่ใช่เพราะว่า เราเก่งเหนือใครหรืออะไรอย่างงี้นะครับพี่เพราะว่าเราอะทำในสิ่งที่เรารักครับพี่ผมคิดว่าที่เหลือผมอะอยากให้โลกเซอร์ไพรส์ผมบ้าง
อืม
ผมไปไล่ถามหมอดูมาเยอะแล้วครับพี่ครับว่ามันจะปังมันจะอะไรหรือเปล่า หลังๆมาจากทำซีรีส์เรื่องนี้ผมไม่ไปถามที่ไหนเลยครับพี่ผมแค่อยากจะให้โลกเซอร์ไพรส์ผมบ้าง แค่นั้นเลยครับพี่
อืม
ถ้าพี่ถามว่าผมคาดหวังไหมผมพูดตรงๆเลยว่าผมไม่รู้ว่าแค่เนี้ยมันก็เกินกว่าความคาดหวังแล้ว
อืม
ผมไม่คิดว่าช่อง7จะให้โอกาสเราขนาดนี้ด้วยซ้ำครับพี่อันเนี้ยสำหรับผมอะผมเซอร์ไพรส์แล้วผมต้องบอกแบบนี้นะครับชิ้นงานผมอาจจะไม่ได้ perfect ที่สุดแต่ทุกอย่างที่พี่เห็นน่ะมันเป็นความสุขของพวกเราที่ได้ทำจริงๆครับ
อ่ะงั้นให้ฝากเลยค่ะเอาใจช่วยกันสำหรับความตั้งใจของเรา
ครับผมให้พี่เบสฝากก่อนครับ
โอ้เท่าพี่โตนพูดมานี่คือต้องบอกเลยว่าเห็นความตั้งใจของเขาแบบตั้งใจสุดๆเลยนะครับ เราเขาเรียกว่าเราทุ่มสุดกำลังทุ่มทั้งแรงกายแรงใจทุ่มทุกอย่างนะครับโดยเฉพาะพี่โตนนี่คือทุ่มทุกอย่างนะครับก็
ครับผม
อยากจะฝากซีรีส์เรื่องนี้นะครับฉันคอยเธอนะครับพวกเราตั้งใจกันมากๆเลยนะครับก็ฝากติดตามกันเยอะๆนะครับดูกันทุก EP เลยนะครับ
ครับผม
เริ่มวันไหนยังไงคะวันไหน
ฝากติดตามด้วยครับ
โอเคครับ
ติดตามได้ทางช่องทางไหน
ครับผมหลักๆเลยครับพี่ครับทางช่อง 7 HD ของเรานะครับกดหมายเลข35ได้เลยครับทุกวันจันทร์ครับ 22:45 น.ครับรับชมย้อนหลังแล้วก็ Uncut Version ได้ทาง VTV ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณพี่นะครับขอบคุณครับผม